ในโลกของวงการวิดีโอเกมตั้งแต่อดีตจนมาถึงปัจจุบัน หากจะนำไปเปรียบเทียบเป็นอายุของมนุษย์ กับวงการอุตสาหกรรมวิดีโอเกม ก็ต้องย้อนไปสู่ยุคต้นปี แปดสิบ หรือช่วงคศหนึ่งเก้าแปดศูนย์ ที่มันเริ่มจะมีความนิยมและแพร่หลายมากขึ้น จนมาถึงปี สองพันยี่สิบสอง นี้ มันก็คงจะมีอายุไม่น้อยกว่า สี่สิบ ปีไปแล้วนะครับ และสิ่งหนึ่งที่วงการวิดีโอเกมในทางฝั่งผู้คิดค้นหรือผู้สร้างนั้น ก็ยังมีเป้าหมายและวัตถุประสงค์เหมือนเดิม และไม่เปลี่ยนแปลง นั่นคือการได้สร้างรอยยิ้ม เสียงหัวเราะ และความสนุกสนานอยู่เสมอ ที่ในบางครั้งตัวเกมบางเกมถูกสร้างออกมา อาจจะไม่ได้ต้องการเงินทอง ความโด่งดัง แต่อาจเพื่อต้องการนำเสนอแนวคิด วิธีการสร้าง การออกแบบ หรือจะเป็นการเปิดมุมมองใหม่ๆ ให้กับเหล่าผู้เล่น หรือเกมเมอร์ที่ได้สัมผัสตัวเกมนั้นๆ ได้จินตนาการต่อยอดไปได้เรื่อยๆ แบบไม่มีที่สิ้นสุด แล้วแต่ผู้เล่นจะมองเกมเหล่านี้ไปในทิศทางใด ซึ่งตัวเกมต่างๆที่ทยอยออกมาสู่ตลาดปัจจุบันนี้นะครับ มันก็มาพร้อมกับปริมาณข้อมูลที่ใหญ่โตมหาศาล ก็สุดแล้วแต่ทางผู้สร้างจะแต่งเติมใส่เข้ามา และมันก็ค่อนข้างจะมีความแตกต่างกับเกมในยุคปี แปดสิบ หรือ เก้าสิบ อย่างชัดเจน ที่ตัวเกมในยุคสมัยนั้นไม่ต้องคิดอะไรให้วุ่นวาย แค่กดปุ่ม A หรือ B ไปมาก็สนุกได้แล้ว แต่ในปัจจุบันตัวเกมก็ไม่ได้มีแค่ระบบ gameplay ที่ได้เล่นแล้วมีความสนุกเสมอไป แต่มันได้มีการใส่เนื้อเรื่องความเป็นมาของตัวละครต่างๆ กับตัวเกมเหล่านั้น และก็ยังมีตัวบทสนทนาที่เข้มข้น เหมือนอย่างกับดูหนังภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์เรื่องเรื่องหนึ่งเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งสิ่งเหล่านี้มันอาจจะเกิดปัญหากับทางฝั่งผู้เล่น หรือเกมเมอร์ได้เช่นกัน เพราะก็ต้องอย่าลืมด้วยอายุวัยของผู้เล่น ที่จะบอกว่าพวกเขาเป็นกลุ่มรุ่นแรกๆ ที่เติบโตมาพร้อมกับวงการวิดีโอเกมตัวนี้ ถ้าหากจะนับอายุอานาม มันก็คงจะเข้าใกล้เลขสี่นำหน้า หรืออายุ สี่สิบ ปีกันแล้วนะครับ และตัวรูปแบบของการใช้ชีวิตกับสังคมปัจจุบัน มันก็ต้องปรับเปลี่ยนไปตามช่วงวัยด้วยเช่นกัน ก็ต้องมีภาระหน้าที่ต่างๆ ให้รับผิดชอบมากตามไปด้วย ก็อาจจะทำให้การเล่นเกมในปัจจุบันที่เป็นเกมระดับ Triple A ที่ต้องอาศัยการเล่าเรื่อง พร้อมกับการเล่นเกมที่มีความเข้มข้น ควบคู่กันไปด้วยนั้น จะทำให้เกมเมอร์ในกลุ่มวัยเหล่านี้ เกิดอาการไม่อยากจะเล่นเกม ในลักษณะแบบนี้ก็ได้เช่นกัน ก็เลยอาจจะต้องเลี่ยงไปกับการเล่นเกม ที่เล่นแบบได้ง่ายๆ แบบไม่ต้องคิดอะไรเยอะ เหมือนกับการดูซีรีส์ หรือภาพยนตร์สักเรื่องแค่นั้นก็เพียงพอ หรือถ้าจะเปรียบเปรยกับสมัยนี้ ก็ต้องบอกว่าไม่ต้องมานั่งเล่นเกมเหล่านี้ให้เสียเวลาก็ได้ แค่ดูตามสื่อโซเชียลต่างๆ ทั้งไทยและเทศ กับการ cast เกมเหล่านั้นก็เพียงพอแล้ว ใช่ไหมล่ะครับ ซึ่งทางผมเองก็เชื่อนะครับ ว่าเพื่อนๆที่เป็นเกมเมอร์ที่มีอายุเริ่มมากขึ้น ก็อาจจะเกิดอาการคล้ายๆแบบนี้กันบ้าง ส่วนตัวผมเองนั้นก็เกิดขึ้นมาแล้วด้วยนะครับ จะมาอ้างว่าไม่มีเวลา แต่เมื่อมาดูยามว่าง ยังแวะไปดูหนังอวตารได้ ยังมีเวลาดูซีรีส์ Netflix ยาวๆได้เลย นั่นก็เพราะมันเป็นสื่อบันเทิงที่เสพและย่อยง่าย ไม่เหมือนการเล่นเกมต่างๆในปัจจุบันนี้ ใช่ไหมล่ะครับ ส่วนถ้าเพื่อนๆจะถามวิธีการแก้นั้น ผมก็ต้องบอกว่ามันไม่ได้มีอะไรมากเลยนะครับ เพียงแค่เพื่อนๆเอาจิตวิญญาณสมัยเด็ก ปลุกมันขึ้นมาในตัวคุณ ให้ได้ก็แค่นั้นเอง แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ
<laughs>